โอลิงฮีโน่น้ำมันรั่วนะครับ ฮีโน่น้ำมันรั่วน้ำมันในปั้มคลัตช์บนรั่วนะครับ โอลิงมันเป็นรอย เดี๋ยวเราจะซื้อโอลิงมาเปลี่ยนนะครับนี่ เล็กนิดเดียวนะครับ10 บาทนะครับ เราจะใส่โอลิงไปเข้าไป ฮีโน่500นะครับ FG8J นี่ตอนนี้ใส่โอลิงเข้าไปแล้วนะครับนี่ แล้วเราก็จะใส่ในนี้นะครับ ในปั้มคลัชบน แล้วก็เติม น้ำมันเบรกนะครับ แย่เข้าไปแล้ว มันรั่วนะครับมันค่อยซึมๆค่อยๆซึมออกจนหมดนะครับ ก็ดันเข้าไปแล้ว ใส่สลักเข้า สลัก
ทำไมมันหลวมอยู่นะ
ใส่ไปเลย อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ตรงนี้นะ
ใส่สลักแล้วนี่ เติมน้ำมันเบรก
นี่
ในนี้แหละเติมน้ำมันเบรก
มันไม่อยู่นะดูหลวมหลวมธรรมดามันจะแน่นนะ ทำไมมันหลวม เอ๊ะล้างมัน
เหยียบคลัตช์ดูกันนี่ สตาร์ทเหยียบคลัตช์ดู หลังจากเติมน้ำมันเบรก ไปแล้วเราก็ ตรวจสอบ ว่ารั่วไม่รั่วนะครับ จะลองเหยียบคลัตช์ดูนะครับ ปั้มคลัชบนเติมแม็กนะครับ พอสตาร์ทพอ ลมเต็มนะครับเราก็ลองเข้าเกียร์ดู ได้เข้าเกียร์ถอยหลัง ดูแล้วก็ไม่รั่วนะครับตอนนี้น้ำมันก็ไม่รั่วหลังจากที่ใส่โอลิงตัวใหม่เข้าไปนะครับ เพราะมันรั่วตรงนี้นะครับ โอเคครับผมจบคลิปครับ ไม่รั่วครับ